เจิบเจิบ
ต้องหาคนหัวโล้นเดี๋ยวเธอเดินอยู่แถวเนี้ยไม่ไง
เฮ้ย เฮ้ย
นี่คือ top donate เหรอแสนน่ะ
แสนเลยเน่ะ
เป็นแสนเลยอะ
ถ้าอย่างนี้ถ้าเกิดผม donate แค่พันสี่ผมก็ขึ้น top ร้อยสินะ
วันนี้เรามาเล่น Dark Driver
ข้อ
แหลกจังวะ
ตัวจริงต้องหัวแบบหัวมงนี่อยู่กันครบและ
ไหนเล่นแบบไหน
เล่นอันไหน
สามหน่อ
เล่นอันไหน
ต้องถามคนเปิดห้องเป็น
ใครเปิดห้องเป็นครับใครเปิดห้องเป็น
เราเนี่ยแหละคนหนึ่ง อ่ะเรามาเล่นแบบ soft ๆกันก่อนมาเปิดให้ครัส
เฮ้ย
ซอฟๆนะฮะคัน
โต
อ้าว
คอมากเลย
ซอฟแซฟ
เอามือลงคอแล้วก็เกา
เอาคอ น่าเกลียดยิงพวกนั้นให้หมดเลย เออ
ไปคุยกันละ
ยิงมัน ปาบอลมัน
โคตรใกล้เลยเดี๋ยว
โอ้ย
<laughs>
อ้าว
อย่ามา
อ้าว
เออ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 
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไรอยู่ตรงนั้นแหละไม่เป็นไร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 
เย้ มา
ตรงกันแต่ว่ากัน
เอาเอาหนอนทรายไหมรอบนี้หนอนทราย
ตรงไหน
แล้วแต่เลย
ตรงไหน
ตรงหัวละโล้นอ่ะเห็นหัวละโล้นไหม
ไประวังหนอนในนั้นนะ
หนอนร้าย
แล้วก็หิว
เดี๋ยวนะโล่มันกันหนอนได้ด้วย
ปึ๊บ
มาแล้ว
shotgun shotgun กัน
ลองกระโดด
ระวังมันยิงใส่ เย้ ยา
เอ้า ถูกคนแล้วพี่เหรอ
เอ้ยเอ้ย
คนไหนวะเอานี่ถูกแล้วทำไมยิงอีกคนอีกคนหนึ่งหมอกยาว
เฮ้ย
อ้าวมันมีสามทางคืออะไรเนี่ย
<laughs>
โอ้
ช่วยช่วยช่วย
ช่วยช่วยอะไรช่วยแปลกๆนะเนี่ย
ช่วยให้กระเด็นน่ะ
โอ้โห
ช่วยให้กระเด็น โอ้ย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 โดนตัวตัวใหญ่ตัวใหญ่ตัวใหญ่
เฮ้ยโหผู้มากประสบการณ์ต้องแบกกันแหละฮะ
อะไรใหญ่ๆ โอ้มากประสบการณ์
ตัวใหญ่ ตัวใหญ่
มาก
แน่นอน
Follow the highlight
คุณฟุกคุณเคยเห็นคุณนามิยิงเพื่อนพลาดไหมล่ะ
เฮ้ย โอ้เต็มเลยเห็นเห็นทุกทีเลย แหม
อย่าบุลี่เหรอ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ไปเรื่อย
โอ้ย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 
เฮ้ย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 
โอ้ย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  มาเดี๋ยวผมไปนี่นะ
จะตายวะเอาเลยนะ โอ้
น้องหนอนอยู่ไหนโอ้น้องหนอนอยู่นู่น้
โอ
ใหญ่มาก ไอ้หนอน
บักปะน่ะ
ไม่ไม่
เย
เอ้
้
น่าจะชุดนี้ใช่ไหม setup ซิก ซิกมา ซิกมาไม่
เหลือไว้คนเดียว
ได้แค่เกือบ
มันมีโค้ดแจกตังแจกตังด้วยนะครับครับผมเพิ่งใส่เมื่อกี้เลย
ใช่
ผมยังไม่ใส่เลย
ได้มาได้มาเจ็ดหมื่นกว่า
ขอโค้ดหน่อยขอโค้ดหน่อย
มีคนหายหรือเปล่า
ไปหาเอาเลยฉันทิ้งไว้ที่นั่นหมดแล้ว
ฮะ
ต้นหนเรือ
อะไร
<laughs>
ต้นหนเรือ
นาวิต้นหนเฉยเลย
สรุปคือจะบินหรือจะหยุด คำนวณวิถีไม่ค่อยถูก
นอนวิธี
โอ๊ะ
เฮ้ย
กระสุน
ไม่โดน
ยิงอะไรยิงอะไรอ่ะยิงอะไรยิงอะไร
เฮ้ย เฮ้ย
มันมันล่วงไปแล้ว
ไม่โดนนะ
โอ้ย
เฮ้ย
อ๋ออันนั้นแล้วอันนั้นเจอแล้วเจอแล้ว โอ้
โอ้โหเจ็บ
ไปคุยกันลากมะม่วง ตายแกโอ้
สักพักโลแตก
โอ้
เอาคุณปุ๊ก
ไปคุยกันลากมะม่วง
มียิงตัวเล็กก่อนนะ
สวัสดีครับ
เป็นด่านที่บอส
เฮ้เฮ้เฮ้
สวัสดีครับ
ไม่ได้ยากขนาดนั้นแต่ลูกน้องนี่แหละโหด
รู้จะตายเดี๋ยวโดนโอ้โดนนี่ว่ะโดนโดนว่ะ
บินได้เขาก็จะปวดเป็น
มันไม่ใช่มันไม่ใช่ป่าเนี่ย
<laughs> ไม่รู้ มันก็เหมือนไอ้นี่แหละ
หวานแล้วหวานแล้ว
เอ่อ ปลาไหลในเอเวนเจอร์
หวานแน่
เลือดโคตรเยอะ
ๆเยอะจังเลย
อีลิทไงมันก็เลยยากหน่อย
อ่าแต่ผมเห็นนะมีคนยิงใน
อ่า
เอ เอฟ เค
ใครอะ
อ่าโอ้พูดเสร็จผมถือปืนยิงเลย
อะไร
เฮ้ยผมจะตายเอาตายแล้ว
โอ้โหเกิดมาก็จะตายแล้ว ตายแล้ว
ตายโอ้
ตาย
เกิด เกิดมากลางตัวมันเลยอ่ะ
ตายตาย
กด X กดอะไรก็ได้อ้าวโห
ตาย
เอ้ยใช้ไปแล้วเอ้ยใช้ไปแล้ว
กดไม่ได้มันต้องไอ้นี่เอาตะ
โอ้ย
ฟันทีเดียวตายโอ้โหบอส
อุ้ย
โอ้โห